สวัสดีค่ะ มื้อเช้าพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อบ้านวันนี้ไม่ได้ทำอาหาร
สวัสดีครับ
ไม่ได้ทำอาหารกินเองไม่น่างอเลยแซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวเนาะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
อ่ะแซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ
ขอ
คนข้างๆ
พร้อมทั้งหน้าพ่อบ้าน ใครส่งอะไรแจ้งมาอีกก็ไม่รู้ <laughs> เวลาทำคลิปมันก็จะประมาณนี้แหละ ทั้งภาษาอีสานทั้งภาษาไทยปนกันหน่อย มาอยู่ไทยโดนแต่พูดไทยไม่แข็งแรงเด้อ แซ่บบอกกินข้าวกับเมีย ฮะ
อร่อย
<laughs> นี่บ่ต้องมาป้อนดอก ต้มไก่สดร้อนๆเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันจ้า คลิปนี้ก็จะมีสองภาษา ยิ้มหรือยัง ยิ้มไม่ FC ยัง ยิ้มกัน <laughs> ไม่เอาไม่กิน <laughs> จำเจ้าว่าฉันแล้ว <laughs> วันนี้ รู้หน้าที่ทำต้มไก่บ้านไว้ให้เขากิน แซ่บคักบ่เท่า กินไม่พูดไม่จาแสดงว่าอร่อยไหมเนี่ย ขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิปยายการนะคะ คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้ว คลิปกินคุยกันกระหนุงกระหนิง ขอบคุณมากค่ะ ไม่กิน พ่อบ้านถ่ายด้วยกัน พ่อบ้านยายการก็จะหล่อๆอย่างนี้แหละเอายิ้มหน่อย ถึง3 นาทีต้องเอาครบ3 นาทีก่อน เดี๋ยวมันจะไม่มีคุณภาพ ระบบแจ้งเตือนมาตลอด ถ้ายายการทำคลิปไม่ถึง3 นาที ระบบแจ้งเตือนมาบอกว่า คลิป เนาะ การเราสร้างคลิปเนาะเราสร้างให้มันมีความสุข ไม่ต้องไปคิดอะไร คลิปอะไรก็สร้างลงไปเถอะ <laughs> ลิ้นมันจะออกไปทางแค่แลดออกไปหาเรา <laughs> ยิ้มหรือยัง ยิ้มไม่ FC ยัง ยิ้มกัน <laughs> ไม่เอาไม่กิน <laughs> จำเจ้าว่าฉัน
เย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว
เสร็จ ก็บอก อาจารย์ไม่คิดมากแล้ว ขอให้มีส่งระบบพอเนาะ กินข้าวเอาหน้าเรานี่จะยื่นเข้ามา ยิ้มหรือยัง ยิ้มไม่ FC ยัง ยิ้มกัน <laughs> ไม่เอาไม่กิน <laughs> จำเจ้าว่าฉัน พร้อมทั้งหน้าพ่อบ้าน ใครส่งอะไรแจ้งมาอีกก็ไม่รู้ <laughs> เวลาทำคลิปมันก็จะประมาณนี้แหละ พร้อมทั้งหน้าพ่อบ้าน ใครส่งอะไรแจ้งมาอีกก็ไม่รู้ <laughs> เวลาทำคลิปมันก็จะประมาณนี้แหละ ขอบคุณ FC ก่อนเนาะ FC ที่คอยสนับสนุนเนาะ คลิปนี้ได้กี่นาทีแล้วในการกินข้าวเนาะ ยังไม่ จำไม่คิดมากแล้ว ขอให้มีส่ง ระบบพอเนาะ กินข้าวเอาหน้าเรานี่จะยื่นเข้ามา
เย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว
เสร็จ ก็ปอกผมเนาะ <coughs> การเราสร้างคลิปเนาะเราสร้างให้มันมีความสุขไม่ต้องไปคิดอะไร คลิปอะไรก็สร้างลงไปเถอะ <laughs> แล้วก็ มองหน้าหน่อยสิ
เรียบร้อย
แซ่บบอกกินเขาก็เมีย ฮะ
อร่อย
<laughs> นี่ไม่ต้องมาป้อนดอก แซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ คนข้างๆ
คลิปของคุณต้องมีคุณภาพอะไรอ่ะต้องทำให้ครบ ตรวจกรุณาตรวจสอบคลิปของคุณด้วย เนาะระบบแจ้งเตือนในการมาเอาดูหน้าแซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ คนข้างๆ
ไหน คุณ แซ่บบอกกินเขาก็เมีย ฮะ
อร่อย
<laughs> นี่ไม่ต้องมาป้อนดอก สดน้ำร้อนๆ
ไม่ร้อนนะ
แซ่บอีหลีเนาะ
เย็น
อะไรเย็น จำไม่คิดมากแล้ว ขอให้มีส่ง ระบบพอเนาะ กินข้าวเอาหน้าเรานี่จะยื่นเข้ามา แซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ คนข้างๆ
เมื่อวานได้ทำกินเองหน้าหยิกยังจะอะไรวันนี้กลับมา อาหารพร้อม พร้อมทั้งหน้าพ่อบ้าน ใครส่งอะไรแจ้งมาอีกก็ไม่รู้ <laughs> เวลาทำคลิปมันก็จะประมาณนี้แหละ ขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิปยายการนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วคลิปกินคุยกันกระหนุงกระหนิงขอบคุณมากค่ะไม่กิน ทั้งภาษาอีสานทั้งภาษาไทยปนกันหน่อย มาอยู่ไทยโดนแต่พูดไทยไม่แข็งแรงเด้อ สดน้ำร้อนๆ
ไม่ร้อนนะ
แซ่บอีหลีเนาะ
เย็น
อะไรเย็น แล้วก็ มองหน้าหน่อยสิ
เรียบร้อย
แซ่บคักบ่เฒ่า กินไม่พูดไม่จาแสดงว่าอร่อยไหมเนี่ย ต้มไก่สดร้อนๆเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันจ้า คลิปนี้ก็จะมี2ภาษา ขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิปยายการนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วคลิปกินคุยกันกระหนุงกระหนิงขอบคุณมากค่ะไม่กิน แซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวเนาะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ คนข้างๆ
แซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวเนาะคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ คนข้างๆ
ขอบคุณ FC ก่อนเนาะ FC ที่คอยสนับสนุนเนาะ คลิปนี้ได้กี่นาทีแล้วในการกินข้าวเนาะ ยังไม่แล้ว <laughs> วันนี้ รู้หน้าที่ทำต้มไก่บ้านไว้ให้เขากิน แซ่บคักบ่เฒ่า กินไม่พูดไม่จาแสดงว่าอร่อยไหมเนี่ย สดน้ำร้อนๆ
ไม่ร้อนนะ
แซ่บอีหลีเนาะ
เย็น
อะไรเย็น สวัสดีค่ะ มื้อเช้าพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อบ้านวันนี้ไม่ได้ทำอาหาร
สวัสดีครับ
ไม่ได้ทำอาหารกินเองไม่น่างอเลย ลิ้นมันจะออกไปทางแค่แลดออกไปหาเรา ขอบคุณทุกการสนับสนุนคลิปยายการนะคะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วคลิปกินคุยกันกระหนุงกระหนิงขอบคุณมากค่ะไม่กิน เมื่อวานได้ทำกินเองหน้าหยิกยังกะอะไรวันนี้กลับมา อาหารพร้อม คลิปของคุณต้องมีคุณภาพอะไรอ่ะต้องทำให้ครบ ตรวจกรุณาตรวจสอบคลิปของคุณด้วย เนาะระบบแจ้งเตือนในการมาเอาดูหน้าของ3 นาที ต้องเอาครบ3 นาทีก่อนเดี๋ยวมันจะไม่มีคุณภาพระบบแจ้งเตือนมาตลอดถ้าการทำคลิปไม่ถึง3 นาทีระบบแจ้งเตือนมาบอกว่า คลิปขอบคุณ FC ก่อนเนาะ FC ที่คอยสนับสนุนเนาะ คลิปนี้ได้กี่นาทีแล้วในการกินข้าวเนาะ ยังไม่ สวัสดีค่ะ มื้อเช้าพร้อมหน้าพร้อมตากับพ่อบ้านวันนี้ไม่ได้ทำอาหาร
สวัสดีครับ
ไม่ได้ทำอาหารกินเองไม่น่างอเลย
เย็นแล้วไม่ร้อนแล้ว
เสร็จ ก็บอก สดน้ำร้อนๆ
ไม่ร้อนนะ
แซ่บอีหลีเนาะ
เย็น
อะไรเย็น ลิ้นมันจะออกไปทางแค่แลดออกไปหาเรา แล้ว <laughs> วันนี้ รู้หน้าที่ทำต้มไก่บ้านไว้ให้เขากิน สดน้ำร้อนๆ
ไม่เห็นร้อน
แซ่บอีหลีเนาะ
เย็น
อะไรเย็น แล้ว <laughs> วันนี้ รู้หน้าที่ทำต้มไก่บ้านไว้ให้เขากิน สดน้ำร้อนๆ
ไม่เห็นร้อน
แซ่บอีหลีเนาะ
เย็น
อะไรเย็น ต้มไก่สดร้อนๆเพื่อนๆมาเด้อกินข้าวเช้าน้ำกันจ้า คลิปนี้ก็จะมีสองภาษา <laughs> ลิ้นมันจะออกไปทางแค่แลดออกไปหาเรา <laughs> แซ่บหลายพูดอะไรไม่ออก หิวข้าวกำลังหิวข้าวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาว
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บจนไม่อยากจะพูดกับ คนข้างๆ
ขอ ต้มไก่สดร้อนๆเพื่อนๆมาเด้อกิน